สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ช่อง Busy นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็จะมาแนะนำอานม้าของแต่ละอาชีพนะครับผมว่าแต่ละอันเนี่ยมีดียังไงบ้างนะมีอันไหนน่านำมาใช้หรือเปล่านะครับผมมาดูกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมอานม้าของทั้ง 5 อาชีพนี้เนี่ยจะซื้อได้ทันทีเลยนะเมื่อเราปลดล็อกอาชีพนั้นๆนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าหากดูคลิปนี้แล้วมีอานม้าอันไหนที่ถูกใจนะครับผมก็ไปปลดล็อกซื้อกันได้เลยนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมก็คือเรื่อง stat ของอานม้านะโดยผมเนี่ยจะดูแค่ค่า Regen Rate กับ Drain Rate นะครับผมโดยค่า Regen Rate เนี่ยอันนี้ก็จะมีติดอยู่ทุกอานม้าแล้วนะครับผมส่วนค่า Drain Rate เนี่ยอันนี้เกือบทุกอานม้ามันจะไม่มีนะซึ่งเราเนี่ยก็ต้องแต่งที่วางเท้าเพื่อเพิ่มค่านี้นะครับผมโดยผมก็จะแนะนำให้แต่งที่วางเท้าในระดับสูงสุดในราคา144เหรียญนะครับผมเราก็จะได้ค่า Drain Rate เพิ่มมา 50% เลยนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าอานม้าไหนมีให้แต่งที่วางเท้านะครับผมก็แต่งในระดับสูงสุดไปเลยนะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่อานม้าของอาชีพ Bounty Hunter กันก่อนเลยนะครับผม ซึ่งอาชีพนี้เนี่ยก็จะมีอานม้าให้เลือกซื้ออยู่ 2 อันนะครับ โดยอานม้าอันแรกก็จะเป็น Delgado Saddle นะครับผม ซึ่งอานม้าอันนี้เนี่ยจะแต่งของเพิ่มได้ 4 อย่างนะ สามารถซื้อได้ในราคา 525 เหรียญนะครับผม สำหรับอานม้านี้ก็มีค่า Regen Rate อยู่ที่ 32% นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอเคมากๆเลยนะ แล้วก็น่าจะเป็นอานม้าที่มีค่า Regen Rate ที่เยอะที่สุดในหมู่อานม้าอาชีพแล้วนะครับผมส่วนค่า Drain Rate เนี่ยอานม้าอันนี้จะไม่มีนะครับ ต้องไปแต่งที่วางเท้าเพิ่มนะครับผม โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่าน่านำมาใช้มากๆเลยนะ ดังนั้นเนี่ยถ้าชอบดีไซน์ของอานม้าอันนี้นะครับผมก็จัดไปเลยนะครับ ส่วนอันที่ 2 ก็จะเป็น Upland Saddle นะครับผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะซื้อได้ต่อเมื่อเราปลดล็อกอาชีพ Bounty Hunter Level 21-30 ก่อนนะครับผม ก็จะสามารถซื้อได้เลยในราคา 625 เหรียญนะครับ สำหรับอานม้านี้นะครับผมก็จะพิเศษกว่าอันอื่นหน่อยนะครับผมก็คือมันจะไม่มีอะไรให้เราแต่งเลยนะ เพราะเขาเนี่ยจัดมาให้เราหมดแล้วนะครับผมจะมีตะเกียงกับหน้ากากนะครับผมที่ยังเพิ่มได้อยู่นะ แต่ถึงแม้ว่าจะแต่งอะไรไม่ได้นะครับผมมันก็มี stat ที่ดีพอสมควรเลยนะ เพราะมันมีค่า Regen Rate ถึง 30% เลยนะครับผมกับค่า Drain Rate ถึง 65% เลยนะ ซึ่งก็น่าจะสูงสุดในหมู่อานม้าอาชีพนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าใครขี้เกียจมานั่งแต่งอานม้าเพิ่มนะครับผมอันนี้เนี่ยก็ตอบโจทย์มากๆเลยนะครับ มาต่อกันที่อานม้าของอาชีพ Trader กันต่อนะครับผม โดยอานม้าของอาชีพนี้ก็คือ Fletcher Saddle นะครับ ซึ่งอานม้าอันนี้เนี่ยจะแต่งของเพิ่มได้ 4 อย่างนะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 525 เหรียญนะครับ สำหรับอานม้าอันนี้เนี่ยผมไม่ค่อยได้ใช้นะครับผม เพราะมันเนี่ยมีค่า Regen Rate ที่ 26% เองนะ โดยส่วนตัวเนี่ยผมว่ามันใช้เวลารี stamina สักพักหนึ่งเลยนะครับผม อาจจะต้องกด R3 เพื่อเพิ่ม stamina บ่อยหน่อยนะครับ ส่วนค่า Drain Rate อานม้าอันนี้จะไม่มีนะครับผม ต้องไปแต่งที่วางเท้าเพิ่มนะ สรุปแล้วเนี่ยผมว่าถ้าไม่ได้ชอบดีไซน์อานม้าอันนี้นะครับผมก็ผ่านๆได้เลยนะครับ มาต่อกันที่อานม้าของอาชีพ Collector กันต่อนะครับผม โดยอานม้าของอาชีพนี้ก็คือ McKinney Saddle นะครับ ซึ่งอานม้านี้เนี่ยจะแต่งเพิ่มได้ 3 อย่างนะครับผม สามารถซื้อได้ในราคา 525 เหรียญนะครับ สำหรับอานม้าอันนี้เนี่ยผมไม่ได้แตะนะครับผมเพราะมันเนี่ยมีค่า regen rate แค่ 20% เองนะครับซึ่งก็ถือว่าน้อยสุดในหมู่อานม้าอาชีพแล้วนะครับผมส่วนค่า drain rate เนี่ยอันนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับก็ต้องไปซื้อที่วางเท้าเพิ่มนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้สนใจเรื่องความสวยนะครับผมก็ผ่านไปได้เลยนะครับ มาต่อที่อานม้าของอาชีพ Moonshiner กันเลยนะครับผมโดยอานม้าของอาชีพนี้ก็คือ Ivers Saddle นะครับซึ่งอานม้าอันนี้เนี่ยจะแต่งเพิ่มได้4อย่างนะครับผมสามารถซื้อได้ในราคา550เหรียญนะครับ สำหรับอานม้านี้นะครับผมก็มีค่า regen rate อยู่ที่ 24% นะครับผมส่วนค่า drain rate เนี่ยอานม้าอันนี้ก็ไม่มีเช่นกันนะครับต้องไปแต่งที่วางเท้าเพิ่มนะครับผมโดยส่วนตัวเนี่ยผมไม่ค่อยได้เอามาใช้สักเท่าไหร่นะครับผมเพราะลายเนี่ยไม่ค่อยถูกใจสักเท่าไหร่นะดังนั้นเนี่ยถ้าไม่ได้ชอบลายอานม้าอันนี้นะครับผมก็ผ่านไปได้เลยนะครับ แล้วก็มากันที่อานม้าของอาชีพสุดท้ายนะครับผมอาชีพนักอนุรักษ์นะครับโดยอานม้าของอาชีพนี้ก็คือ Foxmore Saddle นะครับผมซึ่งอานม้าอันนี้เนี่ยจะแต่งเพิ่มได้3อย่างนะสามารถซื้อได้ในราคา570เหรียญนะครับผม สำหรับอานม้าอันนี้เนี่ยผมว่าดีพอๆกับอานม้า Upland กับ Delgado เลยนะเพราะมันเนี่ยมีค่า regen rate อยู่ที่ 30% เลยนะครับผมส่วนค่า drain rate เนี่ยอานม้านี้จะไม่มีนะครับก็ต้องไปแต่งที่วางเท้าเพิ่มนะครับผมดังนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนๆไม่ชอบดีไซน์อานม้าดำๆของ Upland หรือว่าอานม้าทองๆของ Delgado เนี่ยก็จัดไปเลยนะครับ และนี่ก็คือข้อมูลของอานม้าอาชีพทั้งหมดนะครับผมหากมีข้อมูลอะไรผิดพลาดไปเนี่ยก็ขออภัยด้วยนะครับเพราะวันนี้เนี่ยผมแนะนำจากความรู้สึกส่วนตัวล้วนๆเลยนะครับผมแล้วก็ถ้าหากชอบคลิปนี้เนี่ยก็รบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมเลยนะครับคลิปหน้าจะมีอะไรเนี่ยก็มารอดูกันได้นะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยก็ขอบคุณทุกคนที่รับชมเลยนะครับสวัสดีครับ